เข้าสู่ระบบได้บ่
อืมจุระบบเลยเขาเลย เชื่อมเชื่อมต่อมัน
สองชั่วโมงดีได้ไปแต่สองชั่วโมง
เด้เขาได้ทางชั่วโมงเขาเบิ่งเอานี่เขายูทูบเบิ่งหาใครโทรเบิ่งหา
โอ้ได้เซย สบายเลยเอกสารมานั่งเครื่องนี่ได้
อืม
เนาะ
อืม อ่านะ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้ <laughs> สุดยอดเลยว่าแจ๋วบัดนี้มันยังได้หยาไป สวัสดีครับและสบายดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เขาติดตามช่องบ่าวสุขบ้านนา อ่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีหยังเฮ็ดมีหยังทำเนาะก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ ก่อนจะรับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อช่องบ่าวสุขเนาะ ช่องก็บ่ทันล่างทันปังคือเขาดอกเนาะ ไปเรื่อยๆเพียงเนาะไปเรื่อยๆจังซี่แหละแต่ละมื้อแต่ละวันเฮาคอยถ่ายคลิปไป จักมื้อหนึงก็จะเป็นของเฮาเองเนาะ ฝากขอนี่เด้อฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยพี่น้อง อ่ามื้อนี้เนาะก็มีหยังหลายเนาะว่าสุกบ้านนาก็สิพามาเล็กๆน้อยๆเนาะมารับชมบรรยากาศอยู่ตึกทูเนาะ อยู่ตึกดิจิตอลเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาย่างมาดินน้อยเนาะอยู่ชั้นสามมันก็สิมีต้นไม้สิเนาะ ต้นไม้ต้นตอกเนาะพี่น้อง จังซี่แหละ คันบ่เข้าว่าผิดกันหลายก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ อ้ามื้อนี้เนาะก็สิลงไปข้างล่างเนาะไปหาลาบาวเนาะตอนนี้ลาบาวก็โทรหาเพิ่นมื้อนึงนี่ลาบาวก็ว่านั่งลิ้นอยู่ร้านเซินเนาะเพราะเพิ่นเข้างานเที่ยงเนาะ พวกเขาเข้างานบ่ายสามแต่ว่าเพิ่นมาก่อนเวลาเนาะเพิ่นก็มานั่งนั่งลิ้นอยู่ ร้านเซิน เดี๋ยวพวกเขาสิลงไปเนาะไปหาเพิ่นเนาะ อยู่ร้านเซินเป็นจังไรอยู่จังไดเนาะก็สิไปหาเพิ่นเนาะไป let's go ไปเบิ่งเลยนำกันพี่น้องลาบาวอ่าอยู่จังไดอยู่เฮ็ดจังไรเนาะ เพิ่นว่านั่งลิ้นอยู่ร้านเซินเนาะ เดี๋ยวเราก็สิลงไปเบิ่งเพิ่นอยู่นั่งอยู่จังไดเนาะ ไปลงลงเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่เราก็ย่างอยู่ ชั้นสามเนาะเราจะลงไปชั้นสองเนาะ ลงชั้นสอง มาละ อ่ะตอนนี้เนาะเราก็เห็นเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นลงมาแล้วเห็นบ่กับเมียเพิ่นบ่ งแงงงแงงงแงงกันอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันกันเนาะเราช่วยนำกันเนาะ เพิ่นยืนอยู่กับเมียเพิ่นเนาะ อืม
ดังนั้น
หืม ฮะพี่น้องเนาะพอมาถึงคือเก่านี่แหละเพิ่น <laughs> เออ
ไม่ใช่ของไทย
แนม หัวเว้ยเอาดูข่าวขึ้นเขาดูข่าวป่ะ
อยู่ในหา
คือบุเขาดูข่าวเนาะท่านเขาเนาะที่เขามุงว่ะ มันมีมันมีมันมีเขาว่ามีอย่างอย่าง เยี่ยม
แม่งเนาะ
อืม เหยียบเขา อันนี้ห้ามเขามาถึงนะ หัดเซิน โอ้ย
เอามาแต่หอ
บอกมันอยู่นี่ ถ่ายอยู่มึงไปมึงไปชั้นสามป่ะไปป่ะ เดี๋ยวป่ะชั้นสามไป อ่ะให้น้องพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะขึ้นไปชั้นสามเนาะ ขึ้นไปชั้นสามเป็นไปยังเมืองบรรยากาศต้นไม้ต้นตอกเนาะ
โอ้พี่ก็ได้หรอก
ฮะ
ผมพักอย่างนี้พี่ก็ได้
ไฟไฟฟรีเด้ ไฟฟรีสองชั่วโมงอะไรอยู่เนี่ยสองชั่วโมง ทู่ทู่เดี๋ยวเขาทู่ฮะแล้วเออแล้วบ่ทู่เขาฮะ
ได้ปะ
แต่คืออยู่ตัดเท่าเนี่ยแต่เราอยู่นี่ตัดตัดก็มีแต่มันไหนมันมันไหนเนาะมันไหนเวลาน้อยมันดิ
ครับ
อืมเดี๋ยวนี้สองชั่วโมงอยู่เนี่ย
ใช้ก็เขาแต่ละเอาไปไฟปะ
เออเขาไม่ไฟ เขาทู่นี่มีสองทู่ได้สองทู่ ทู่หนึ่งหันใส่อะไรเด้
ไม่ใช่นะครับ
แม่นโมบันจะได้ฮัดใส่ไว้เข้าเขาแล้วก็ลีนได้เลย
เหรอ คือใช่
พี่พี่เด้ๆจะว่าพี่เด้ๆ โอ้ พี่โค
แบบตัวเรื่องนี้แบบตัวนี้
เออเขาบ่
ดูไฟไฟ
แม่นไวไฟ นี่เขียนบอกว่าเช้าสี่ชั่วโมงเช้าสี่ชั่วโมงกับเป็นของฟรีพวกอ่าเป็นอันนั้น สมาชิกเช้าสี่ชั่วโมงนะขอให้ใช้ฟรีแล้วใช้ฟรี ขอเบอร์โทรเฮา
เดี๋ยวจะได้ปะ
เออตัวนี้โมเมนต์ตัวนี้หันออกอีกตัวนึงมันมีมันมีสองมันมีสองโทร ที่มีสองระบบ เห็นบ่มันจะมีซองระบบ เขาได้
ตัวนี้ว่าจักตัวนี้ว่าจัก
เออ มีซองระบบ เออเออนี่เด้
งั้นเหรอ
สองชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงเอาตัวนี้ อ่ะเอาเบอร์ใส่บัดนี้จดทึบ อ่ะ
มันสิส่งรหัสมาให้เราบ่
บ่ส่งเอาเบอร์ใส่อย่างเดียว
อ๋อ
อืมเรียบร้อยแล้ว
สบายเนาะ
<laughs> นี่ นี่เน็ตฟรีได้บ่เนี่ยโอ้ยเฮงเฮงสบายกว่าอยู่พูดอีก อยู่หันได้ก็ที่อย่างสาม อยู่หันจะได้สามสิบนาสามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เห็นบ่ เห็นบ่เบอร์
สามห้า
แต่เพียงเนาะนี่เน็ตฟรีอยู่เนาะสองชั่วโมงเนาะ อ่าทู ดินสมัครเน็ตฟรี
เข้าสู่ระบบเลยแม่นบ่
อืมจุระบบเลยเขาเลย เสื่อมเสื่อมต่อมัน
สองชั่วโมงดีเด้อเว้ยแต่สองชั่วโมง
เด้เขาได้ทั้งชั่วโมงเขาเบิ่งเอานี่เขา
โอ้ได้เฉย
YouTube เบิ่งหาใครโทรเบิ่งหา
สบายอยู่เด้อเอกสารมานั่งเทิงนี่ได้
อืม
เนาะ
อืม อ่านะ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้ <laughs> สุดยอดเลยว่าแจ๋วบัดนี้อันนี้ยาไปให้ยานะ
สบายเนาะ
อืม เอาตัวนี้เนาะก็มาย่างดินเนาะมามามาสมัครซิมทูเด้อพี่เนาะอ่าดิน ดินอ่าฟรีเนาะ Wi-Fi ฟรีเนาะอยู่ตึกทูแต่สองชั่วโมงก็โอเคอยู่พี่น้องเนาะ ใครก็จะไปเติมเน็ต
ตายาเครื่องบินไปทางไหนบ่
ติป่ะทางคุณป่ะ เคยไปแล้วนะ
ไปแล้วแต่แต่ว่าตันเทิงบ่ทันได้ขึ้นไป
บ้าบ่เคยไปแล้วเท่านะ
เขาบ่ได้ขึ้นไปบ่
อืมมันเป็นอะไรเด้ออฟฟิศเขา
มันต้องว่างๆเนาะ
อืม ยาวเลย
แต่เวลาว่างๆให้ยาก เวลามันน้อยอะ
อ่าฉีดได้พี่น้องเนาะ เฮากลับมาย่างดินจังซี่แหละแต่มือตะเวนเนาะเฮากลับมีหยังหลายเนาะมาอันนี้ไอ้เบิ่งเฮาก็มาสมัครอ่า Wi-Fi อยู่อันนี้ตึกทูฟรีเนาะ
ป้าอยู่ใต้อยู่บ่
หึ
ป้าอยู่ใต้บ่
นี่ได้อยู่แต่มันสิมันสิช้าบ่เพราะมันจะมีสองระบบ นี่ได้อยู่แต่มันตึกทูคือกัน Wi-Fi คือกัน ตัวนี้จังซี่แหละเนาะ พากันมาย่างดินจักหน่อยเนาะ กล้องนี่บ่สั่นกล้องนี่บ่สั่นตัวนี้บ่สั่นแน่นอนนี่กล้องนี่บ่สั่น ถ่ายหนังสิได้บ่ถ่ายหนังนี่วะสิได้เนาะถ่ายหนังอิหยังตัวนี้
ถ่ายอยู่สอง วิดีโอ วิดีโอธรรมศาสตร์เนาะ
อืม นี่นะจะจะไปถ่ายหนังตัวนี้แหละ หนังเดือกสัน
มันเป็นงูกัด
ฮะ
พี่เขียวบ่
เอาเล็บใหญ่ที่เขาเล็บเล็บใหม่เนี่ยนี่ จังซี่เนาะ เฮาก็ เฮ้อ
สมัยเก่า
มาจังนี่ฮะมาจังวันนี้บ่สบู่บ่ มาจังวะ บ่แม่นบ่แม่นสบู่มาเกี้ยง บ่แม่นสบู่ที่มามันหน่วยใหญ่แท้บ่ฮะ โอ้ โธ่ มาจังวะเห็นบ่พี่น้องเนาะบักใหญ่แต่มันจุ่มอะไรเนาะกล่องมันกล่องนั้นจุ่มอะไร ฮะ
มาเลยบุรีสัญญา
แถวในห้างเนี่ย
แต่มันคนแบบนั้นน่ะเนาะ
เออ
ทางออกก็คือ
นะครับ ฮะตอนนี้เนาะเฮาก็สิย่าง เข้าไปฟังคืนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิได้ย่างไปย่างมานะมื้อนี้แหละเนาะ ก็มีหยังก็มีหยังหลายเนาะ
คลิปแต่ละคนเบิ่งเขาหลักว่าแล้ว
ก็ได้
เราจะรู้ว่า บ้านเนี่ยมันคือสิ
คลิปคลิปห้าร้อยกว่าครับคลิปสั้น จังซี่เนาะชีวิตคนเฮาอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย เขาย่างมากับละบ่าวเนาะย่างมาดินมาหยัง
มันข้างยางไหนตัวนั้น
ย่างเลยเว้ยเสียเงินได้ฮะ
ไม่เรื่อง
เสียเงินเดือนสามพัน แม่นออกออกกำลังกายเด้ เดือนสามพัน ไปนั่งอยู่ไป ได้ จังซี่เนาะเฮาก็มาอย่างนี้หน่อยนึง เดี๋ยวเฮาก็สิมาจบคลิปเด้อบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาจบคลิปเด้อจากประสูบหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ ฮะอย่าเสียเวลาบ่ได้สิหาเนาะก็ขอนี่เด้อขอขอบใจเด้อเดี๋ยวเขารับ อ่ารับชมช่องบ่สุขหน้าเนาะ ก็มีหยังมาฝากพี่ฝากน้องเนาะก็มีเล็กน้อยเนาะจังซี่แหละเนาะอยู่ตึกอ่าตึกทูจังซี่แหละจนมาตุดตองสิเนาะพี่น้อง ฮะอย่าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิปเด้อบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับจากบ่สุขหน้า ก็ก็จะจบคลิปก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกคนนะบ๊ายบายครับ